คนบอมก็สถานะโสดนะอืมคือทุกคนที่เข้ามาด้วยบอมเองไม่อยากจะให้แบบว่าความวุ่นวายในชีวิตบอมมากขึ้นใช่แบบบอมเห็นหลายๆครั้งมันเห็นเพื่อนๆนะเพื่อนรอบๆตัวบอมที่ชี้ๆอ่ะแบบถ้าเกิดมีตรงนี้บางทีแบบทำให้วุ่นวายมากขึ้นทำบอมเลยแบบยังไม่ค่อยอยากจะแบบว่าใช้คำว่าแฟนหรือคบกับใครบอมเองอยากจะทุ่มเวลาให้กับงานกีฬาครอบครัวแฟนคลับคือทุกอย่างอะอยู่เหนือไอ้เรื่องของความรักบอมมองว่ามันมันถ่วงชีวิตบอมฮะ
หลังพระเอกมาดคุณชายบอมธนินเปิดใจกับสื่อเมื่อปลายเดือนก่อนว่าตนยังโสดและไม่อยากมีแฟน แต่แบ่งรับแบ่งสู้ว่ากำลังคุยคุยอยู่กับสาวคนหนึ่งมาได้สักระยะ ล่าสุดวานนี้อดีตนางเอกหนังเด็กแฟนฉันโฟกัสจิรกุลวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็โพสต์คลิประบายความอัดอั้นทั้งน้ำตาขึ้นเฟซบุ๊กความยาวเก้านาทีแฉว่าตนซุ่มปลูกต้นรักกับพระเอกคนหนึ่งมาได้เกือบสอง
แต่แบบว่า แม่เขาก็แบบ เขาก็คอยบอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกไหมเหนื่อยก็เลิกอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ
ปีแล้ว แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเปิดตัว จึงตัดพ้อว่าไม่ให้เกียรติและควรแสดงความเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้ค่ะ
การคบกันกับเขาอะโอเคใช่อยู่ในสายตาแม่ตลอดแต่แบบว่า แม่เขาก็แบบเขาก็คอยบอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกไหมเหนื่อยก็เลิกอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเราก็คิดว่าเขาจะโอเคอะไรเงี้ยเขาเคยบอกแล้วว่าเออเนี่ยจะแบบบอกบอกนักข่าวหรือบอกสื่อได้ตั้งแต่ตอนประมาณหลังจุฑาเทพจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขามาพูดอีกเขาก็จะบอกว่าก็รอหนังละครเรื่องนี้เขาจบก่อนสิแล้วค่อยบอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทนไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยให้เกียรติเราเลยอะไรเงี้ยตอนที่จุฑาเทพออกใหม่ๆแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบเราเดินกันอยู่จับมือกันนะคะแล้วอยู่ดีเขาก็สะบัดมือเราทิ้งเว้ยพอคนมองเราก็แบบคืออะไรแบบก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิดหรือเราเราไม่ดีพอหรือเราแย่มากขนาดนั้นที่เขาแบบไม่ยอมรับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมอยู่เงียบๆมานานแล้วค่ะแล้วพอมาถึงตรงเนี้ยทนไม่ไหวจริงๆอ่ะแบบก็คุยเหมือนแบบว่ายังไงอ่ะโอเคฉันไม่ยอมออกสื่อคุณก็ได้แต่แบบคุณทำแบบนี้ได้ยังไงวะก็ฝากไปบอกด้วยค่ะว่าฉันไม่เคยขอร้องให้คุณอยู่นะเว้ยไม่เคยร้องไห้แล้วขอร้องให้คุณอยู่นะเคยแต่ขอร้องให้ไปอ่ะเขาเป็นคนที่ง้อเองตลอดก็ถ้าจะดีจะดีมากนะคะถ้าไม่ไปหลอกคนอื่นต่อแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้
โฟกัสยังแฉอีกว่าเธอไม่แน่ใจว่าฝ่ายชายคบเธอซ้อนกับสาวนอกวงการหรือเปล่า หรือสถานะของตัวเธอจะเป็นเพียงแค่กิ๊ก แต่ที่ออกมาแฉทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงต่อการทำลายชื่อเสียงตัวเอง ก็เพราะเห็นว่าฝ่ายชายควรจะสำนึกในสิ่งที่ทำไว้กับเธอค่ะ
เขาสมควรแบบโดนบ้างอะ